สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาทำลอดช่องสิงคโปร์เมนูคลายร้อนอร่อยอร่อยค่ะ ตัวเส้นนะคะก็จะมีความนุ่มหนึบไม่เหนียวเคี้ยวง่าย หอมหวานเย็นชื่นใจอร่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะมาทำน้ำเชื่อมก่อนนะคะ ตั้งหม้อใส่น้ำสะอาดลงไป 500ml เกลือป่นครึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย 450 กรัม ถึง 500 กรัม ความหวานสามารถปรับได้ตามความชอบเลย คนให้น้ำตาลละลาย จากนั้นเราจะรอให้หม้อเดือดค่ะ พอหม้อของเราเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะปิดแก๊สเลยค่ะ ใส่ขนุนซอยลงไปนะคะ สามารถใส่ได้ตามความชอบเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มความหอมด้วยกลิ่นนมแมวประมาณ 4-5 หยดนะคะ ถ้าชอบก็ใส่ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ จากนั้นพักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำน้ำกะทิกันนะคะ ใส่กะทิแล้วก็เกลือลงไป เคี่ยวต่อด้วยไฟอ่อน เวลาเคี่ยวเราจะให้กะทิเดือดข้างๆหม้อก็พอนะคะ พอเริ่มเดือดร้อนได้ที่เราก็ปิดแก๊สยกออกได้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือดแบบนี้นะคะ น้ำเดือดดีแล้วเราก็จะใส่สีชมพูลงไป ส่วนสีเข้มสีอ่อนก็สามารถปรับได้ตามความชอบเลยค่ะ นำแป้งมันสำปะหลัง 100 กรัม ใส่ชามผสมไว้ ทำหลุมตรงกลางนะคะ ทยอยตักน้ำที่เดือดจัดประมาณ 60ml ลงไป ใช้ไม้พายคนๆแบบนี้ค่ะ พอแป้งของเราอุ่นๆ พอที่จะจับได้นะคะ เราก็จะเปลี่ยนโดยการใช้มือมานวด นวดต่อไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้แป้งของเราเนียนนุ่มดี พอแป้งของเราเนียนนุ่มดีได้ที่แล้ว เราก็จะนำไปใส่ถุงพักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราก็จะทำสีส้มนะคะ เราก็จะต้มน้ำให้เดือดใส่สีผสมอาหารสีส้มลงไป น้ำที่ใช้ต้องเป็นน้ำที่เดือดจัดแบบนี้ค่ะ นำแป้งมันสำปะหลัง 100 กรัม ใส่ชามผสมไว้ ทำหลุมตรงกลาง ทยอยใส่น้ำที่เดือดจัด 60ml ลงไป ใช้ไม้พายคนๆค่ะ พอแป้งของเราอุ่นๆ พอที่จะจับได้นะคะ เราก็จะเปลี่ยนโดยการใช้มือมานวด นวดต่อไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้แป้งของเราเนียนนุ่มดีค่ะ พอแป้งของเราเนียนนุ่มดีแล้ว เราก็จะนำไปใส่ถุงไว้ ต่อไปเราก็จะทำสีเขียวนะคะ ต้มน้ำให้เดือดค่ะ น้ำเดือดดีแล้วเราก็จะใส่สีผสมอาหารสีเขียวแอปเปิลลงไป นำแป้งมันสำปะหลัง100กรัมใส่ชามผสม ทำหลุมตรงกลาง ทยอยใส่น้ำที่เดือดจัด 60ml ลงไป ใช้ไม้พายคนๆค่ะ พอแป้งอุ่นๆพอที่จะจับได้แล้วเราก็จะเปลี่ยนโดยการใช้มือมานวด นวดแป้งต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้แป้งของเราเนียนนุ่มดี แป้งของเราก็เนียนนุ่มได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะนำไปใส่ถุงไว้ ต่อไปเราก็จะมาทำสีฟ้านะคะ ต้มน้ำให้เดือดค่ะ ใส่สีผสมอาหารสีฟ้าลงไปค่ะ นำแป้งมันสำปะหลัง100กรัม ใส่ชามผสม ทำหลุมตรงกลางไว้ ทยอยใส่น้ำที่เดือดจัด 60ml ลงไป ใช้ไม้พายคนๆค่ะ พอแป้งของเราพอที่จะจับได้นะคะ เราก็จะเปลี่ยนโดยการใช้มือมานวด นวดต่อไปเรื่อยๆ เพื่อให้แป้งของเราเนียนนุ่มดีค่ะ แป้งของเราก็เนียนนุ่มได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะนำไปใส่ถุงไว้เพื่อไม่ให้แป้งของเราแห้งค่ะ ต่อไปเราก็จะนำแป้งมาคลึงให้เป็นก้อนยาวๆแบบนี้นะคะ จากนั้นนำไม้มารีดให้เป็นแผ่นบางๆยาวๆค่ะ เวลาเรารีดนะคะ เราก็จะโรยแป้งมันสำปะหลังลงไปด้วย เพื่อไม่ให้แป้งติดเขียงแล้วก็ติดไม้รีดของเราค่ะ เวลารีดก็รีดทั้งสองด้านเลยนะคะ รีดแป้งให้เป็นแผ่นยาวๆบางๆ รีดเสร็จแล้วก็พับไว้ก่อน แล้วก็ทำส่วนที่เหลือไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จค่ะ ค่ะพอเรารีดแป้งเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำแป้งมาซอยเป็นเส้นนะคะ ถ้าใครมีเครื่องทำเส้นก็สามารถนำไปใส่เครื่องได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะซอยกันแบบง่ายๆค่ะ โดยการใช้มีดซอยค่ะ ใช้มีดที่หนักแล้วก็คมหน่อยนะคะ เวลาซอยจะได้ซอยแบบง่ายๆทำเส้นที่ไม่เล็กจนเกินไป ไม่ใหญ่จนเกินไป เวลานำไปต้มเส้นของเราจะได้นุ่มหนึบไม่เหนียวเคี้ยวง่ายค่ะ นี่นะคะซอยเสร็จแล้วค่ะ เราจะใช้แป้งมันสำปะหลังโรยๆนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้เส้นติดกันค่ะ ค่ะ เส้นของเราก็ซอยเสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก่อนที่จะนำไปต้มเราจะทำการร่อนแป้งส่วนเกินออกก่อนค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการต้มนะคะ ตั้งกระทะต้มน้ำให้เดือดจัด น้ำเดือดจัดดีแล้ว เราก็จะใส่เส้นลงไป คนสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อไม่ให้เส้นติดกัน จากนั้นเราก็จะจับเวลาต้มต่อด้วยไฟแรงเป็นเวลา 3-4 นาทีค่ะ ค่ะสำหรับเส้นลอดช่องสิงคโปร์ของเราก็ต้มครบเวลา 3-4 นาทีแล้วค่ะ ถ้าไม่แน่ใจก็ตักขึ้นมาดูนะคะ ถ้าแป้งใสๆแสดงว่าสุกใช้ได้แล้วค่ะ ของเราก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักออกนำไปน็อกไว้ในน้ำเย็นจัดเพื่อหยุดความสุก และจะทำให้เส้นของเราไม่เละไม่เกาะติดกันค่ะ ค่ะสำหรับเส้นลอดช่องสิงคโปร์ของเราก็เย็นสนิทดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำไปล้างด้วยน้ำสะอาดสักประมาณ 1-2 รอบเพื่อเอาเมือกเหนียวๆออก การทำวิธีนี้จะทำให้เส้นของเราไม่อืดในน้ำกะทิค่ะ หลังจากที่เราล้างเส้นลอดช่องสิงคโปร์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะรีบตักน้ำเชื่อมราดลงไปเลยนะคะ การใส่น้ำเชื่อมจะทำให้เส้นลอดช่องสิงคโปร์ของเราไม่จับกันเป็นก้อนค่ะ ต่อไปเราก็จะตักเส้นลอดช่องสิงคโปร์ใส่ลงไปในถ้วย น้ำเชื่อมแล้วก็ขนุนซอย น้ำกะทิ น้ำแข็งป่นค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีทำลอดช่องสิงคโปร์ เส้นนุ่มหนึบหอมหวานเย็นชื่นใจอร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ เป็นเมนูคลายร้อนที่ทำง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูค่ะ รับรองเลยว่าอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอน หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ